안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะคะ
ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมนะครับผมที่มีชื่อว่าน้องโครนี่คนนี้นี่เองน้องโครนี่ของลุงนั้นนะครับผมยังเป็นแค่ตัวละคร S บวกธรรมดาธรรมดาอยู่เลยนะครับผมเลเวล30เนาะแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าความสามารถที่โหดๆของน้องนั้นอยู่ในตัวครบหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเสกสภาพอากาศพายุฝนโหมกระหน่ำนะครับผมที่ติด 100% เมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือตกไปยังสกายแลนด์ของเราหรือว่าก่อสร้างสกายแลนด์ของเรานะครับผมเมื่อ active ความสามารถฝนโหมกระหน่ำนี้ปุ๊บนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถใช้ ความสามารถอัญเชิญแบบเคลื่อนย้ายได้เนาะก็คือโจมตีแบบอัญเชิญนั่นแหละใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ติด debuff ใส่เราไม่ได้เหมือนจะมีการ debuff 100% นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นใช้พื้นที่เอฟเฟกต์บล็อกพิเศษไม่ได้นะครับผมศัตรูก็จะไม่สามารถสร้างเปลวไฟเพื่อมาขโมยเงินเราได้เนาะก็กันไปแล้วนะครับผม3อย่างส่วน 25% อันนี้นะครับผมก็น่าจะไม่ออกนะครับผมก็คือความสามารถในการป้องกันการดึงสีออกนะครับผมส่วน 25% อันสุดท้ายก็เป็นความสามารถยกเลิกนะครับผมการเคลื่อนย้ายแบบอัญเชิญก็น่าจะไม่ติดเหมือนกันแล้วก็โดนเชิญฉ่ำนะครับผมก็ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ก็ยกเลิกเคลื่อนไหวแบบอัญเชิญมันอยู่ในนี้แล้วนี่ว่ามันจะอยู่ในนี้อีกทำไม นั่นน่ะสิแปลกที่เขาใส่ซ้ำหรือแปลกที่ลุงแปลผิดนะครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ได้สนใจความสามารถนั้นอยู่แล้วส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมที่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ 20% น่ะมันจะไม่ติดเลยนะครับผมแต่เขายังใจดีหน่อยเพิ่มมาให้เป็น 40% นะครับผมสำหรับการที่เรานั้นตกไปยังเมืองใดๆของเราก็ตามนะครับผมมีการ 40% ที่จะโยนน้องโครโนไปยังพื้นที่ใดก็ได้8ช่องหน้าหลังนะครับผมน้องโครโนก็จะช่วยเราโจมตีแล้วก็ขโมยเงินของศัตรูเนาะ 30% ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นการ ห้ามขโมยเงินนะครับผม 30% แล้วก็ 35% นะครับผมคือความสามารถของมอเตอร์ไซค์นะครับผมเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่ทอยได้นะครับส่วน CEO ที่เป็นความสามารถวาร์ปตอนเริ่ม turn นั้นไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ใช้ก็ได้เปอร์เซ็นต์มอเตอร์ไซค์น้อยก็ใส่จี้มอเตอร์ไซค์มาจบนะครับผมเราต้องมีก่อสร้างสามหลังลุงก็เลือกก่อสร้างสามหลังของแปนเดตมานะครับผมส่วนจี้อื่นๆเอาอะไรมาก็ได้เอากันตายมาก็ได้อย่างเช่น super shield นะครับผมหรือว่าป้องกัน การขังโกงเนาะป้องกัน debuff ก็ใส่มาด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่า ไม่มีเราไม่มีการ debuff นะครับผมแต่ทำไมลุงไม่ใส่มาไม่มีจี้เหรอ ลุงมันเป็นสายโจมตีอยู่แล้วครับผมถ้าเกิดว่าเขาโจมตีลุงลุงก็กดยอมแพ้แค่นั้นเนาะเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องโครนี่ S บวกเลเวล30นั้นจะโหดอย่างที่ลุงคิดไว้หรือไม่ ยังไม่ได้เล่นนะครับผมคิดไว้ว่าโหด Let's go บู ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องโคร
주사위 던질 순서를 정합 니다.
หน้าเหลือ
차례네요.
โคนี่ไม่ใช่โคน่า โครนี่ที่เป็นโครนี่ ที่ EVO ด้วยแล้วเป็นผู้เล่นจริงๆด้วยแถมยังเป็นผู้เล่นใหม่อีกด้วยเพราะว่ามีความสามารถ
더블 12.
ค่อนข้างแปลกนะครับผม น้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนี้เราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับผมว่าน้องโครนี่จริงๆแล้วนั้นจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าจี้หรือไม่ หรือว่าไม่มีจี้น้องก็โหดได้นะครับผมแต่ดูจากรูปการแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่รอด นี่ลุงจะได้คลิปที่ตบน้องโคนี่อีโวได้เหรอ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด ช่วยทอดกล้วยด้วยกรุบกรุบโอเคแล้วมาสามตรงนี้นะครับผมพร้อมกับโจรกรรมมาเบิลของศัตรูนะครับแล้วเราจะผลักน้ำไหมไม่ผลักชนะเลยเหรอ ดังนั้นจี้สำคัญนะครับผมหาแค่ตัวละครไม่ได้เนาะ จริงๆ จริงๆนะครับอ๋อเขาไม่มีก่อสร้างสามหลังปะเขาก็เลยโจมตีเราไม่ค่อยได้ นั่นแหละ ในตาต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับตัวละครที่น่าจะเป็นปัญหาของเราอยู่นิดหน่อยนะครับผมเจเมริสา
주사위 던 질 순서를 정합니 다.
ลุงไม่เครียดไงถ้าเกิดว่าแพ้มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเป็นตัวละคร S บวกถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวละคร EVO แล้วเราแพ้อันนี้น่าเครียดอยู่ น่าเครียดสุดๆไปเมริสาลาลาลาเมริไม่ใช่ ปิ้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรทอย12แบบ ไปตรงนู้น
더블 12.
แล้วเราก็ เดินผ่านจุดสตาร์ทก่อนก็ได้อยากเดินเฉยๆไม่มีอะไร
카드를 보관합니 다.
ถ้าลุงผลักน้ำอ่ะน้ำมันจะ หายไปหมดใช่ไหม
건설할 지역 을 선택 하세 요.
งั้นเอาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ทำให้กลายเป็นน้องเรือ ไม่มีอะไรติดเลย โคตรสิก งั้นเราก็ผลักเขาออกมาซะเนาะจบๆมา น้อง
포충 카드
อะไรเป็นป้าต่างหาก
를 보 관합 니다.
ป้าเมย์ ออกมาจากจุดสตาร์ทเดี๋ยวนี้นี่คือการบังคับแถมบังไคเทศกาลเทโช มายัง
My turn.
ยังไม่มา ป้าก็ยังไม่มา
더블 2.
ป้ามายัง อ่ะ ป้าไม่มาแต่น้องโครนี่มาแล้วนะครับผม โครนี่คือตัวเรา
마크
โคร โรคือกระต่ายแล้วโครน่าคือใคร ตายแล้วเนี่ย โจมตีขนาดนั้นอะ ไม่ทะลุโล่จุดสตาร์ทหน่อยเหรอ อ๋อเรามีสภาพอากาศฝนตกนี่การย้ายนะครับผม การขยายการเราย้ายเหรอ
방어 카드를
ทำไมป้ายังย้ายได้อยู่
방어 카드 사용.
เอ๊ะเราแพ้ทางป้าเหรอ ถ้าเกิดว่าเราแพ้ทางป้าเราก็ไม่น่าหามันสู้กับป้านะครับผมเราหาป้ามันดีกว่าเหรอ เฮ้ยยังไม่ตายใจเย็น นี่ก็รีบตายเกินกดกู้ไป เฮ้ยตายจริงแล้วนะครับผมเพราะว่าเอ้าเดี๋ยวก่อนนะมีหมอกด้วย จะทำยังไงดีนะครับคุณผู้ชมช่วยผมด้วย ทอย12เลย
12.
ผมจะทอย12เพื่อที่จะวาร์ปมาตรงนี้หรือจะทอย12เพื่อที่จะผลักน้ำมาตรงนี้ไม่มีตังค์นะ ไม่มีตังค์ก็อ๋อมีเมืองนี้อยู่งั้นเอาเมืองนี้เนาะ
건설할 지역 을 선택하세요.
นี่แน่ ตุยยัง ตุยได้แล้ว ป้า เมืองนี้มันเมืองอะไรเมืองเขา
My turn.
ป้าความสามารถป้าไม่ติด
더블
ป้าก็เก่งเกิน
특수 블록 도착.
เครียดแล้วเนี่ยเคริโยสุดๆเพราะว่าเราโจมตีป้าไม่ได้เลยอะ
건설할 지역 을
ป้ามีอะไรไม่รู้กันเยอะแยะมันมากมาย เหรอป้ามันมีกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
7.
หรือว่าเราไม่มีโจมตีเอง ขโมยเงินป้ากว่าจะขโมย ถอยตั้ง2รอบ
을 선택하세 요.
ไม่ออกสักรอบ หงุดหงิด มันเป็นสายฝนของเราไม่ใช่เหรอ
2.
มันเป็นสายฝนของเราแต่ทำไม
이럴 하늘이 도와주질 않네.
ตายเฉย แปลกไหม มันเป็นสายฝนของเราแต่ความสามารถเราไม่ติด แพ้ป้าเมย์เหรอเนี่ย ในตาต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับบอทน้องเดทนะครับผม
주사위 던질 순서 를 정합 니 다. 두 번째 차례네요.
ก็เพิ่งแพ้มาให้ทำไงได้ล่ะ แพ้ป้าเมย์ตรงที่ความสามารถเราไม่ติดเหรอ
8.
หรือว่าลุงกดย้ายน้องโครโน่ผิดน้องโครโน่มันต้องย้ายในระยะที่จะศัตรูอยู่ด้านหน้าเหรอ ศัตรูอยู่ด้านหลังนี้เราย้ายไม่ได้เหรอ นี่ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
더블 12.
ลุงก็นึกว่าอยู่ในแถวแล้วมันจะโจมตีให้ ไม่ใช่หรอ งี้ถ้าเกิดว่าผม ผมกดเลือกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะโจมตี ป้าเมย์ได้ปะ
건설할 지역 을
อ๋อผมเล่นตัวน้องไม่เป็นอ๋อจบ
My turn.
หน่อยหน่อยวะ ทอยอ่ะ11ไปก็ได้
11.
แต่ก็เลือกให้ดิ ไอ้ดาบออกหน่อย ดาบเดทเลย
건설할 지역 을 선 택하세 요.
ไม่ออกเลยแบบนี้ อ๋อเดทมันอยู่ตรงนี้นี่ ไม่แปลกที่ดาบมันจะไม่ออก
11.
เดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวลุงจะโจมตีน้องโครโน่อยู่แถว นี้
2.
อยู่แถว4ดูซิว่าเราจะเรียกเขามาไหม ก็รู้อยู่ว่าไม่เรียกแต่ก็อยากลองอะ
건설할 지역 을 선 택하세요.
ไปแปลความสามารถให้มันดีๆก็จบ เออว่ะ ไม่มาจริงด้วย เดี๋ยวเราลองมาข้างหน้าเนาะ
건설할 지역을 선택하세요.
แหมที่เล่นกันบ่อยนี่ติดตลอดเลยนะ
랜드마크
อีกแม่อ๋อเมื่อกี้ก็ติดตลอดแต่เราโจมตีข้างหลัง อ๋อต้องอยู่ในระยะเหรอ เขาถึงจะมาด้วย เข้าใจแล้วก็ได้ เดี๋ยวเล่นให้เจอคนจริงๆอีกทีหนึ่งเนาะ ตานี้ก็ยังเจอน้องเดทอยู่ ยังไม่เจอคนจริงๆนะฮะต้องชนะ2ทีก่อนแล้วมันจะเจอคนจริงๆ 1 ที
던질 순서 를 정 합니다. 턴이에요.제 일 먼저 시작 하세요.
ถ้าเกิดว่าชนะตานี้ได้อะ เดี๋ยวเจอคนจริงๆเลย
My turn.
เอาเรามาดูกันนะครับผมว่า น้องจะ one turn kill ได้ไหมเพราะว่าลุงเคย one turn kill อยู่โดยการ กดอย่างนี้แล้วก็เด้ง
My turn.
ไม่ติด ไม่ติดก็คือจบไม่ติดก็จบ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น กดแล้วก็ลงตรงนี้
건설할 지역 을 선택하세요.
เบอะ เรียบร้อยฝนตกนี่ไง
랜드마크 건설.
เนี่ยออกมาได้เนี่ย ผมต้องตั้งสติใช่ไหมโอเค ตาต่อไปผมต้องตั้งสติละ อาจจะคุยน้อยหน่อยนะเพราะว่าใช้สมาธิ ไนท์
주사위 던질 순서를 정합니다. 턴이에요. 제일 먼저
ไม่ค่อยรับประกันเลยว่าจะชนะเพราะว่าความสามารถดึงสีออกของเรามันแค่ 25% ไง
My turn.
แต่ก็ทอยคนแรกน่าจะไหวอยู่มั้งรู้วิธีเล่นแล้วนี่
4.
ควรรู้ตั้งแต่แรกไหมล่ะวิธีเล่น โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมนอกจากทอย12ไปอย่างนี้ฮะ
더블 12.
แล้วก็ มาตรงนี้ฮะ
특수블록 도착.
ผลักน้ำเลยดีไหมไม่ดีฮะผมจะ
을 선택 하세요.
ขโมยเงินเขาไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็มาตรงนี้ฮะ
랜드마크
เขาย้ายออกมาไหมเขาไม่ย้ายออกมานะครับผมป้องกันฉ่ำมาก ทอยขี้นะครับผม5เพื่อทำการจบเทิร์น
포춘 카드. My turn.
ทำไปตั้งขนาดนั้นนะ ยังไม่ออกมาเลย งั้นเราทอย11เนาะ การทอยครั้งนี้ก็ทอยไม่100เปอร์นะครับผมเป็นความสามารถของ off plan
포 춘 카드.
date แล้วเราก็จะผลักเลยนะครับผม ผลักน้ำเลยออกมาเลยจบๆกันได้ไหม
포춘 카드. 카드를 보관합니다.
โคโนมาตรงนี้นะ
랜드마크 컨택.
น้ำต่อ
카드. 카드를 보관합니다.
อ๋อจริงๆเรายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น เรือสำราญของเราแล้ว
더블 10.
ซวยละอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทั้งแถวอะดีอย่างนั้นนะ
랜드마
โอเคได้เลยไหมอีกทีโดนขังนะขังกงนะได้เลยไหมอีกทีโดนขังกงนะ
4.
เล่นไหมอีกทีโดนขังกงนะ เล่นไหมอีกทีโดนขังกงนะ
My turn.
ไม่เห็นโดน ทำไมไม่โดน
12.
ทอย ตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้ใช่เมืองไหมเนี่ย ใช่
My turn.
แต่ไม่ติด
10.
ติดถอยหลังไป ขโมยเงินก่อน เราจะผลักน้ำดีหรือว่าเราจะ โจมตีดี ผลักน้ำก่อนก็ได้ ผลักน้ำตรงนี้ก่อน ให้ไฟเขาหายไปก่อน ชึบ
랜드마크 컨택. 나이스.
โอเค เครียดเครียด ไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นกับน้องยังไง
더블
เบิ้ลสอง
2.
จะผลักน้ำ
특수 블록 도착.
นะฮะ ป้องกันเฮ้ย 25% ติดว่ะ
2
ไม่น่าเชื่อ อย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอีโวก็ไม่ต้องกลัวเลยดิ เจ้าตัวเนี้ยสกายแลนด์ของเราไม่โดนดึงสีออกอยู่แล้วนะงั้นไม่เป็นไรหรอก แต่กลัวว่าเขาจะ สกายแลนด์คูณ5สกายแลนด์คูณ5จริงด้วย ทำไงดีสกายแลนด์เขามี4ที่แล้วนะ
7 특수 블록 도착.
เราต้องรีบฆ่าเขา ถ้าเกิดว่าเราทอยไม่เบิ้ลนะเราฆ่าเขาไม่ได้แน่ๆ
My turn.
ทอยเบิ้ล2
5
กูบอกว่าถ้าเขาไม่เบิ้ลเขากูจะฆ่าเขาไม่ได้
블록 도착.
ก็ยังจะ
랜드마크
อ๋อโคโน่ไม่อยู่ในระยะ
랜드마크 건설.
ถอยหลังไม่มีใช่ไหม แล้วก็มาตกเมืองเราช่ำ
더블
เปิ้ลสอง
2 포춘 카드.
ไปมุม มามุมนี้เอาซวยละแล้วก็กดขี้ เขาคิดได้ไหม ทำไมเขาจะคิดไม่ได้ก็แต่คนอย่างลุงยังคิดได้เลยอ่ะโอ้ย เห็นไหม เซ็งเลย ชนะคนจริงๆแค่รอบเดียวเอง นอกนั้น อะไรก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็เข้าใจได้แหละเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนาะถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะมันก็ โจมตีดุจดั่งเซมบงซากุระไปแล้วล่ะ หน่อย หน่อยร้องไห้ร้องไห้หน่อย ขอโทษนะครับที่ทำให้น้องโครนี่ดูไม่ดี ลาไปก่อนแล้วจุ๊บๆ